ครับผม ข้อ สิบแปด พิจารณาของเหลวสามชนิดที่มีสมบัติดังต่อไปนี้ ข้อใดถูก สาร A มวลโมเลกุล สามสิบแปด จุดเดือด ห้าสิบหก องศาเซลเซียส สาร B มวลโมเลกุล หนึ่งร้อยยี่สิบ จุดเดือด หกสิบสอง องศาเซลเซียส และสาร C มวลโมเลกุล ห้าสิบ จุดเดือด หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาเซลเซียส นะครับ ซึ่ง ช้อยข้อที่หนึ่งนะครับ บอกว่า สาร A มีความดันไอต่ำสุด และสาร A มีอัตราแพร่ของแก๊สสูงสุด ช้อยข้อที่สอง บอกว่าสาร B มีความดันไอต่ำสุด และสาร C มีอัตราการแพร่ของแก๊สสูงที่สุด ต่อไปช้อยข้อที่สามนะครับ บอกว่าสาร C มีความดันไอที่ต่ำที่สุด และสาร B มีอัตราแพร่ของแก๊สที่สูงที่สุด ข้อสี่นะครับ บอกว่าสาร C มีความดันไอต่ำที่สุด แล้วก็สาร A มีอัตราการแพร่ของแก๊สสูงที่สุดนะครับ และข้อห้านะครับ บอกว่าความดันไอของสาร A เนี่ยต่ำที่สุด แล้วก็สาร B มีอัตราการแพร่ของแก๊สสูงที่สุดนะครับ ซึ่ง โจทย์ข้อนี้นะครับก็คือจากข้อมูลแล้วก็ช้อยที่เขาให้มานะครับ แปลว่าเขาต้องการให้เรา เปรียบเทียบ ความดันไอและอัตราการแพร่ของแก๊สนะครับ จากข้อมูลมวลโมเลกุลและจุดเดือดที่เขาให้มานะครับ ซึ่ง มวลโมเลกุลและจุดเดือดเนี่ยสามารถบอกอะไรได้ อย่างแรกนะครับ มวลโมเลกุล มวลโมเลกุลของสารบอกอะไรได้ครับ มวลมวลโมเลกุลของสารก็บอกความหนักเบาของสารได้ ลองนึกภาพนะครับ คนหนึ่งคน ที่มีแรงวิ่งเท่ากัน มีทุกอย่างเท่ากัน แต่คนคนแรกถือของ หนัก สิบ กิโลกรัมไว้ที่มือ ในขณะที่ คนที่สองนะครับ มีแรงวิ่งเท่ากัน ขนาดตัวเท่ากัน ทุกอย่างเท่ากัน ถือของเพียงแค่ หนึ่ง กิโลกรัมไว้ที่มือเท่านั้น ถามว่าคนสองคนนี้ อ่าหากของมีขนาดเท่ากันนะครับ แต่ว่าน้ำหนักต่างกัน ถ้าคนสองคนนี้วิ่งด้วย พยายามวิ่งที่มีแรงวิ่งเท่ากันเนี้ย ไปจนถึงจุดหมายเส้นชัย ถามว่าใครจะสามารถวิ่งได้เร็วกว่า ก็ต้องตอบว่าคนที่มี แรงวิ่งเท่ากันสองคนนี้ แต่ว่าถือของเพียงแค่หนึ่งกิโลกรัมใช่ไหมครับ เพราะว่า มีของที่ถือที่เบากว่า ตัวถ่วงน้อยกว่า สามารถใช้แรงตัวเองวิ่งแล้วพาร่างของตัวเองไปได้เร็วกว่า เหมือนกันครับ อัตราการแพร่ของแก๊ส ก็คือความเร็วของแก๊สในการที่จะแพร่จากจุดหนึ่งไปถึงจุดหนึ่ง ดังนั้น หากแก๊ส มีมวลโมเลกุล ที่สูง ก็คือแก๊สนั้นหนักแปลว่าแก๊สนั้นก็จะเคลื่อนที่ช้าเหมือนคนที่ถือของหนักใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากแก๊สมีมวลโมเลกุลสูงก็จะแพร่ได้ช้า เช่นกันตรงกันข้ามหากแก๊ส มวลโมเลกุลต่ำ ก็จะแพร่ได้เร็ว ทำให้สรุปได้นะครับว่า R หรือว่าเรท อัตราการแพร่ของแก๊สนะครับ จะแปรผกผันกับ มวลโมเลกุลของสาร ต่อไป จุดเดือด จุดเดือดคืออะไร จุดเดือด คือ อุณหภูมิ ของสารณ จุดที่ สารของเราเนี่ย มีความดันไอ เท่ากับความดันบรรยากาศ ดังนั้น ถ้าความดันไอต่ำ ความดันไอของสารเราต่ำเนี่ย แปลว่า เราต้องเพิ่มอุณหภูมิและต้องใช้เวลามาก แล้วก็ใช้เวลามากในการทำให้ สารของเรา ที่ความดันไอต่ำเนี่ยค่อยๆเพิ่มความดันไอไปเรื่อยๆจนเท่ากับความดันบรรยากาศ ก็คือ เราต้อง ใช้อุณหภูมิที่สูง ในการทำให้ความดันไอของเราเพิ่มขึ้นจนเท่าความดันความดันบรรยากาศก็คือจุดเดือด จะ สูงนั่นเอง ซึ่งตรงกันข้าม ถ้าความดันไอ สูง สมมุติ ความดันบรรยากาศคือหนึ่ง เอ ที เอ็ม ความดันไอของสารเรา ศูนย์จุดเก้าเก้า ห้า ซึ่งใกล้กับหนึ่งมากๆแล้ว เรา เพิ่มอุณหภูมิไปนิดเดียวเพื่อให้สารระเหยขึ้นมาความดันไอของเราก็เพิ่มอีก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า เท่ากับหนึ่ง เอ ที เอ็ม สารก็เดือดทันที เพราะฉะนั้น ถ้าหากความดันไอสูงก็เพิ่มอุณหภูมิน้อย เพื่อให้สารเรามีความดันไอเท่ากับความดันบรรยากาศซึ่งก็คือถึงจุดเดือดนั่นเอง เพิ่มอุณหภูมิน้อยก็แปลว่าจุดเดือดต่ำ เพราะนั้นตอนนี้ก็สามารถสรุปได้สองอย่างใช่ไหมครับ อย่างแรกคือ ถ้า มวลโมเลกุลสูง สารของเราหนักสารของเราจะเคลื่อนที่ช้าแปลว่าแพร่ช้า หรือก็คือ R เรทของการแพร่แปรตาม แปรผกผันกับมวลโมเลกุลต่อไปข้อที่สอง ถ้า ความดันไอสูง เราเพิ่มอุณหภูมิเพียงนิดเดียวความดันไอของสารก็เพิ่มขึ้นจนเท่าความบรรยากาศแปลว่าจุดเดือด ต่ำนั่นเอง หรือก็คือความดันไอ แปรผกผันกับ จุดเดือด ดังนั้นเราได้ข้อสรุปแล้วสองข้อเราก็มาดูช้อยกันนะครับ มาดูข้อมูลก่อน เขาบอกว่าสาร A มีมวลโมเลกุลสามสิบแปดซึ่งก็คือ มวลโมเลกุลเบาใช่ไหมครับ เทียบกับตัวอื่นเทียบกับ B ที่มีมวลโมเลกุลหนึ่งร้อยยี่สิบเทียบกับ C ที่มีมวลโมเลกุลห้าสิบเพราะนั้นเราจะได้ว่า A เนี่ยเบาสุด จาก R แปรผกผันกับหนึ่งส่วน M อ่าขอโทษครับ R แปร ผกผันกับมวลโมเลกุลเพราะนั้นถ้ามวลโมเลกุลต่ำแปลว่าอัตราการแพร่จะสูงแปลว่าแพร่แพร่ได้เร็ว เช่นกันตรงกันข้ามหากมวลโมเลกุลสูงก็จะแพร่ได้ช้าตัวเราหนักเคลื่อนที่ได้ช้าก็แพร่ช้า เพราะนั้นอัตราการแพร่ จะเท่ากับ จะมีแนวโน้มเป็น A มากกว่า C และมากกว่า B ใช่ไหมครับ ต่อไปจุดเดือด จุดเดือดต่ำ แปลว่า ความดันไอสูง ใช่ไหมครับเพราะว่า พี ไอ แปรผกผันกับจุดเดือด เพราะนั้นจุดเดือดต่ำแปลว่าความดันไอสูงเพิ่มอุณหภูมิเพียงนิดเดียวก็ถึงจุดเดือดแล้วจุดเดือดเลยต่ำ เพิ่มเพิ่มอุณหภูมิเพียงนิดเดียวความดันไอก็เพิ่มขึ้นจนเท่ากับจุดเดือดอ่าจนเท่ากับความดันบรรยากาศก็คือถึงจุดเดือดจุดเดือดเลยต่ำเพราะฉะนั้นถ้าจุดเดือดต่ำแปลว่าความดันไอสูงเช่นเดียวกันถ้าจุดเดือดสูงแปลว่าความดันไอต่ำ เพราะฉะนั้น ความดัน ไอ ก็สามารถเรียง แนวโน้มได้เป็น A มากกว่า B และมากกว่า C ได้ข้อสรุปสองข้อจาก ข้อมูลนะครับทีนี้เราก็มาดูช้อย เขาบอกว่า ความดัน ไอ ที่ต่ำที่สุดกับอัตราแพร่ของแก๊สที่สูงที่สุด เราก็มาดูว่าความดัน ไอ ที่ต่ำที่สุดคือของสารตัวไหน ความดัน ไอ ที่ต่ำที่สุดก็คือของสาร C และ อัตราแพร่ที่สูงที่สุดก็คือสาร A เพราะนั้น ความดัน ไอ ที่ต่ำที่สุดคือสาร C ก็คือเหลือช้อยสามกับช้อยสี่ และอัตราแพร่ของแก๊สที่สูงที่สุดคือสาร A ก็คือเหลือช้อยสี่ช้อยเดียวเพราะนั้นข้อนี้ตอบ ช้อยสี่ครับผม ทวนใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับจาก ความรู้เรื่อง จุดเดือดแล้วก็อัตราการแพร่ของแก๊สนะครับทำให้เราได้ข้อสรุปมาดังนี้ครับก็คือถ้ามวลโมเลกุลสูงเหมือนตัวเราหนักก็เคลื่อนที่ได้ช้า เราอัตราการแพร่ของแก๊สก็ช้าดังนั้นจะได้ว่า อัตราการแพร่ของแก๊สนั้นแปรผกผันกับมวลโมเลกุล เช่นเดียวกันถ้าความดันไอของเราสูงแปลว่าเราเพิ่มอุณหภูมิอีกนิดเดียวก็จะถึงจุดเดือดแล้ว แปลว่าจุดเดือดของเราก็ต่ำ จุดเดือดคือความดันไอเท่ากับความดันบรรยากาศใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าความดันไอสูงเพิ่มนิดเดียวเท่ากับความดันบรรยากาศก็เป็นจุดเดือดจุดเดือดของเราเลยต่ำจะได้ว่าความดันไอแปรผกผันกับจุดเดือด ซึ่ง หลังจากจากแนวโน้มเหล่านี้นะครับทำให้เราเอามาพิจารณาข้อมูลที่เขาให้มาได้ว่า อัตราการแพร่ของแก๊สของสาร A มากกว่า C มากกว่า B และความดัน ไอ ของสาร A มากกว่า B มากกว่า C ทำให้ได้ข้อสรุปว่าข้อนี้ตอบข้อสี่นะครับก็คือความดัน ไอ ของ C ต่ำที่สุดและอัตราการแพร่ของแก๊สของ A สูงที่สุดครับผม